ของมันหายแล้วก็
ขอบคุณนะคะ
หมุนตรงนี้เข้าไปมันก็จะมีที่
พี่ขวัญสวัสดีค่ะพรุ่งนี้มีใครไปหา
มากขึ้น
ถ้าเรา
ที่โชว์ดีซีไหม
ให้มันออกมาเอามันก็จะเลยออกมาเยอะอะเนาะ
พรุ่งนี้มีใครไปหาพี่ฟ้าที่โชว์ดีซีไหม
ก็หนูอยากให้มัน
งานเอ่อหงทองลอตเตอรี่
ถึงตรงนี้
เอ้าตรงนี้มันจะไปช่วยอะไร
ออนไลน์ไปหาได้นะไปเจอกันได้นะ พรุ่งนี้มีเพลงที่อยากจะร้องให้ฟังเพลงหนึ่งด้วย
ไม่สมมติว่าสมมติเรานั่งแต่งหน้าเราก็ไลฟ์ตรงนี้ไง
ไม่เคยร้องที่ไหนด้วย
จริงๆมันไม่จำเป็นต้องบังก็ได้นะ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนึกว่าจะไปตั้งข้างในบัง
ใช่แต่ไม่แต่ถ้ามองมองมันมามันจะเห็นตรงนี้เยอะไง
วันที่สามแล้วก็วันที่หกก็คอนเสิร์ต
มองมาจากตรงนั้นมันจะเห็นตรงนี้เยอะถ้าตั้ง
ก็เลยอย่างนี้เธอก็ต้องตั้งตรง
ตั้งตรงนี้ตั้งตรงนี้
เหนื่อยไหมคนเก่งเหนื่อยมาก
นี้ ถึงจะเท่ากับรูอันนี้
เหนื่อย
อยู่กัน สมมติ
ไม่งั้นตรงนี้มันจะบังลายมันก็จะลบปะ
รู้สึกหมดแรง
รถมาแล้วเด้อครับ
โอเค ไปละ
เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่
เดี๋ยวไว้ไลฟ์ใหม่วู้ คนดูสองหมื่นกว่า
สี่ห้าสองเจ็ด
เฮ้ยไปได้ยังไง
หนาวอ่ะ
คนดูสองหมื่นฝ่า
อ๋อ TikTok เหรอ
ไฮ
รับบทเป็นแม่บ้านหนึ่งวัน
ห้องคือแบบ เอาจริงปะ เมาอย่างเดียว
น้ำหอมเหรอ
บรรยากาศอะไม่ต้องทำอะไรเลย เย็นๆชื่นใจ
ไม่ได้
เฮ้ย
อุ๊ยขอโทษไม่เห็น
โธ่
ทักมาว่าไงถามปะ
ไม่อยากไป
ฉันจะเป่าคาถา
แต่ว่าต้องไปกินข้าวแล้ว
ให้เธอหลงไหล ขอความรักนี้
ยังอยากคุย กับทุกคนอยู่
พี่เมย์แล้วต้นไม้ที่พี่เมย์ซื้อมาไว้ในห้องน้ำไปไหนแล้ววะ
ก็บอกว่ายังไม่ได้อยู่นู่น
แต่ว่าต้องไปกินข้าว
อยู่นู่น
นี่ไงมีนาฬิกาทรายด้วย
ยังไม่อยากไป
ไม่ดีอ่ะ
แต่ว่ารถมาแล้ว
เวลาอะไรเงี้ยไม่ดี
ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อย ขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย
เข้ามาแล้วใส่รองเท้าบูทจ้ะ
มันเหนื่อยนะ มันเหงาด้วย มันไม่ได้ไปไหนอ่ะ
ไป
เธอรู้ป่าวว่าอะไรที่ต้องมี
อะไร
ทำรองเท้าไว้
ไปตรงไหน
แหวก
ไปได้กดมา
เห็นตารางงานเดือนนี้ยัง
เพราะว่าเดี๋ยวเข้ามาแล้วจะวาง
เห็นแล้วอะ
ที่ว่าจะซื้อที่มันเป็น
ตายดีฝ่า
จึงเป่าคาถา
ปิดไฟห้องน้ำ
ไปแล้ว
ปิดไฟหมดเลย
หิวข้าว แล้วเรามาเอาของไปด้วยเนาะ เพราะเราจะไม่มานี่แล้ว
ไม่มาแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวคุยไปจนจนอยู่
เก็บหมอนด้วยแม่เก็บหมอนด้วย
ถึงหน้าลิฟต์ นี่ก็จะเข้าเดือนที่ห้าที่ฟ้าทำงานเกือบทุกวัน
ปิดไฟ เขาปิดไฟอยู่แล้ว
เกือบทุกวันจริงๆ เข้าเดือนที่ห้าแล้ว
เรายังไม่ได้เอาของไปทิ้งนะ
โคตรเก่ง
ไหน
น่ากินเชียว
จะไม่ให้เรียกเสียเบิ้มได้ไง
กำลังลงไปค่ะ
อืม
จ้า
พี่การ์ดเดี๋ยวซับ
ปิดไฟไหมข้างหน้าเลยค่ะกำลังลงไปค่ะ ค่ะ พี่ไฟห้องน้ำเนี่ยไฟเปิด
พรุ่งนี้อย่าลืมมาหากันนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าถึงห้องแล้วเดี๋ยวพี่ฟ้าไลฟ์ใหม่ ตอนนี้ขอไปกินข้าวอาบน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ น่าจะประมาณสัก สี่ห้าทุ่มเดี๋ยวค่อยไลฟ์ใหม่ อย่าลืมไปหาข้าวกินกันนะคะทุกคน หาอะไรอร่อยอร่อยทาน แล้วก็ห้ามลืมคิดถึงกัน
เห็นตารางงานเดือนนี้หรือยัง ต้องมีต้องมีพลัง energy แค่ไหนถึงจะตื่นไปทำงานทุกวันได้อะห้าเดือนนะพี่สัน พี่สันลองบวกดิห้าเดือนห้าคูณสามสิบ เอาแค่สามสิบ เท่าไหร่
ห้าเดือน
สามสิบคูณห้า กี่วันละ
สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบหรอ
ร้อยห้าสิบวัน คือต้องเอาพลัง energy ที่ไหน ถ้าไม่มีกำลังใจในการที่จะตื่นมาทำงานแบบ มันจะแย่แค่ไหนอะแต่ถ้าสมมติว่าพี่ฟ้ามีกำลังใจที่ดีอะโอเคกำลังใจจากครอบครัวมันมีอยู่แล้ว จากป้าแดด จากพี่ซัน จากแม่ จากคนรอบข้าง แต่ว่ากำลังใจจากแฟนคลับอะคือตื่นมานี่คือแบบเข้าด้อมอันดับแรกเลย
เท่าไหร่อ่ะ
เข้าไปอ่านก่อน ถึงแม้จะตอบไม่แบบไม่มีเวลาตอบแต่ก็คือเข้าไปอ่านรับพลังบวกมาก่อนว่าแบบ เอเขาว่าอะไรกันบ้างนะเขาคุยอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เออ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
เรารู้แล้วว่าวันนี้เราแบบเราจะตั้งใจถ่ายงานตั้งใจทำงานออกมาให้แบบดี เพราะว่ามีแฟนคลับอีกมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ในด้อมหรือว่าอยู่นอกด้อมเขารอเสพผลงานเราอยู่ เขารอดูว่าทุกคนเห็นงาน Maybelline ไหมเห็นงานแบบที่เราไปถ่ายนู่นนี่นั่นมาโคตรจะเหนื่อยเลยนะแบบถ่ายกันตั้งแต่แบบตีห้าอย่างเงี้ยจนถึงแบบ กี่โมงอะถ่ายแบบ แต่เราจะรู้สึกเสมอว่า เอาว่ะต้องทำออกมาให้ดีที่สุด เพื่อแฟนคลับเราจะต้องไม่อายคนอื่น แฟนคลับเราจะต้องภูมิใจที่มีเราเป็นเมน มีเราเป็นแบบศิลปินที่ ที่เขาชอบอะไรเงี้ยเขาต้องแบบ ภูมิใจมากๆแน่เลย ถ้าเขาได้เห็นผลงานชิ้นนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีผลงานอีกหลายๆชิ้นที่ ที่รอผลิตออกมาอยู่ นี่คือสิ่งที่ฟ้าอยากให้คนโฟกัสมากกว่า นั่นคือผลงาน เพราะว่ามันวัดศักยภาพของคนว่าคนนี้สามารถไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่อง ความรัก แต่ว่ามันต้องเป็นเรื่องศักยภาพของการทำงาน เขาเก่งเนอะเขาทำได้ เขาแบบ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจ feel ไหม พี่ซันหายอ่ะ สันหาขอนั่งก่อนนะเมื่อย
มาแล้ว
อ๋อ
ไปไหนอะ
ไม่ใช่แค่พี่ฟ้าอยากทำให้พ่อแม่ภูมิใจนะแต่ฟ้าก็อยากทำให้แฟนคลับทุกคนนะไม่ว่าเขาจะแบบ
ร้านมาแล้ว
โดเนทเงินกันมานู่นนี่นั่น ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันปั่นเทรนทวิตอ่ะเอาจริงๆพี่ฟ้าคิดเสมอว่าแฟนคลับอะไม่ได้อะไรจากพี่ฟ้าเลยนะไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่ทุกคนแบบอดหลับอดนอนเทรนทวิต เข้ามาแบบกดไลค์กดแชร์เข้ามาคุยเข้ามานู่นนี่นั่นนะเขาได้อะไรวะเคยถามกับตัวเองเหมือนกัน สิ่งที่เราแบบตอบแทนเขาได้ที่ดีที่สุดก็คือเราเราแม่งก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อให้เขารู้สึกว่า
โอ้โหหนักมากอ่ะ
เขาภูมิใจที่ได้ติดตามคนนี้
ขนหินขนปูนอะไรมันไม่รู้
รถมาแล้ว
ไหนอะ
ได้มีคนนี้แบบเป็นศิลปินคนโปรดอะ
อะไรอะ
เย็บไว้ไม่ไป
เข้าใจ feel ปะ เพราะเวลาพี่ฟ้าชื่นชอบศิลปินคนไหนอะไปด้วยปะ
เขาไปอันอื่น
เออ
เอ้า
ค่ะ
เออ
เขาจะขอถ่ายรูป
อ๋อเอาที่ไม่เป็นไร
อ๋อได้เซลฟี่ได้ไหมคะ
ไม่ได้
อ๋อ
เป็น
อุ้ยนะ
เป็นเอฟ ซี อิงฟ้า ดูทุกวันเลย ชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงดูทุกวัน
แม่แม่เข้ามา
ขอบคุณค่ะ
เลย ดูทุกวันเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่อิงฟ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ดูทุกวันเลย วันละหลายรอบชอบเต้นมาก
อ๋อ
โอ้ยถ่าย
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายแม่สวยๆหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่สวย เดี๋ยวนะ
โอ้ยลูกสาวสวยมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมาก
พี่ดูทุกวันเลยดูชอบชอบเต้นขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะโอ้ ขอบคุณค่ะ เนี่ยเห็นปะเมื่อกี้ได้ยินไหมชอบดูฟังเพลง เนี่ยชื่นใจละ
อ๋อ
ชื่นใจ ชอบดูฟังเพลง
รอตรงนี้แหละ ใช่ริมถนนค่ะพี่ริมถนนเลยมันยังเป็นเวิร์ก
มันภูมิใจ
คุณวางกลางทะเลแสนเปลี่ยว
แต่เมื่อกี้สวยมากเลยนะลูกเขาสวยมาก
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
แพนไม่กล้าแพนกล้อง
เดี๋ยวเขาขับวนมาเขาเข้าไปข้างหลังเขาเลย
รักพี่ไข่นุ้ยคนดีไม่ก็ลูกเขาแบบลูกเขาวิ่งมาขอถ่ายรูปก่อนไงลูกเออลูกเขาน่ารักเนาะ
น่ารักจากลูกเขาอะ
สวยมากเลยอะ
อะไร
จะไปจีบอะไรล่ะ นี่ก็จะให้จีบกันอย่างเดียวเลย
Like
พี่ซันว่าเป็นอิงฟ้ามันเหนื่อยปะ
เป็นฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน เป็นฉันมันผิดตรงไหน ใครนอใครผิด
คืนนี้ไปนอนด้วยนะ
ได้
นอนด้วยจริงๆจบคืนนี้นอนกับพี่ซัน
ได้ คือห้องหนูมันรกนะ
ได้หรือพี่ซันจะมานอนห้องหนู
เดี๋ยวขอถามแฟนก่อน
มีแฟนแล้วเหรอ
ยัง
อะยังไงโป๊ะนะแม่
ซ้อมซ้อม
อ๋อ
เพราะวันหนึ่งถ้ามีแฟน แล้วเพื่อนขอมาจะพูดอย่างนี้
Glory, I don't like raining to be honest. I hate I can't do everything. It's
อืม
ฉันนั่งบ้างดีกว่า
อืม
I cannot even sit
ไม่ไหวแล้ว
เป็นแมนคุยกันฮะ ขอบคุณนะคะ แต่ว่าสำหรับแบบคนที่เข้าใจพี่ฟ้ารักแล้วก็ support ที่อยู่กันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ในด้อมหรือนอกด้อมอะไรเงี้ยพี่ฟ้าก็ขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณจากใจ จริงๆไม่รู้จะ
I have to go to the hospital
ตอบแทนอะไรยังไงได้บ้างที่แบบเป็นพลังบวกให้พี่ฟ้ามาตลอดอะไรเงี้ย
อย่า
แต่ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนภูมิใจ
ค่ะอยู่ไหนกันเลย ค่ะ
รักทุกคนมากๆไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแบบ
ครับ
พี่ฟ้าถึงรักแฟนคลับมากเพราะเรารู้สึกว่านอกจากครอบครัวแล้วก็มีแฟนคลับนี่แหละที่
เขาเลิกอีกแล้วเหรอ
ที่ คอยอยู่ข้างๆเสมอ อ้าว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจากเซ็นทรัลเวิลด์
จริงเหรอแล้วรู้ได้ไงว่าอยู่นี่อ่ะ
ก็หนูรู้จำได้อยู่นี่
อุ้ย
ขอใช้รูป
ได้ค่ะพี่เขาดูไลฟ์อยู่พอดีเลยให้ดู
โอ้ตื่นเต้น
น่ารัก
จับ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 
โอ้
จริง
ย
ตื่นเต้น ขอ
ได้
โอ้ตื่นเต้น
พี่พิชนาตู่เขาไปไหน
เอ็นดูความดูไลฟ์
นี่ขับมอเตอร์ไซค์มาเลย
เอาแล้วมันไม่เปียกฝนเหรอคะเปียกเอา
ตรงร้านนี้เนี่ยที่มันเป็นร้านอะไรอะ
อุ้ยเอา
เออมือสั่น
รอ
เออมือสั่น
รอฝนหยุดก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับ
ตั้งเวลาไว้ ขอบคุณค่ะ
รอฝนหยุดกันนะเพราะว่าถนนมันลื่นมาก
โอ้ยมือสั่น เหมือนตอนกินกินผงอ่ะ ขับมา
เอ็นดู รอฝนหยุดก่อนนะคะ ถนนมันลื่นมันแคบ ใช่
ถนนมันลื่นมันแผลบ
ใช่ดูดีมันมากอ่ะ
ฉันว่ารถมาแล้ว
น่าจะใช่เมย์คันนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
ไปแล้ว
กระเป๋าหนูอุ้ย
ไว้เจอกันนะคะ
ว่าจะไม่ทันปิดเยอะเลย
ทันได้เจอแล้ว
ก็มานะ
ใช
กลับบ้าน่ดีๆนะ
กลับมาดีๆนะฝนตก
ขับรถกันแล้วหรอ
อันนี้เราต้องแยกกับเอสเลยปะแยกกับเอสเลยปะหรือว่าไปด้วยกัน
ไปดิเอเจนี่เอไปดิไปนะ
สวัสดีค่ะอ๋อ
ได้ไหมคะ ดูอยู่พอดี
เอ็นดูดูพี่ไหนขอดูหน่อย
ดูอยู่พอดี
เป็นเซลฟี่ได้ไหมคะเดี๋ยวรถมาแล้วค่ะต้องรีบไป
ค่ะค่ะ ไปดิเอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์โทรศัพท์มา ไปดิไปยืนดิ
นะครับถ่ายรูปหน่อยครับผมครับ
มาฮะมาได้ครับ
สามคนเลยเหรอ
สามคนเลยฮะ
เออครับ
ไอ้ใครสูงอยู่ข้างหน้าดิอะ
เอ็นดูความดูไลฟ์อยู่
หนูเตี้ยนะ
ได้ไหม
เออ เห็นไหม
สวยแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะ รอฝนหยุดก่อนนะ ค่อยกลับ ได้ค่ะ bye bye
See you
see you again
คอนเสิร์ต you go คอนเสิร์ตแล้วนะ
ไปไหม ไปได้นะเพราะว่า
จากเสาไฟสรุปไปช้อน
ไปไงไม่มีบัตร
กลับแล้ว ทุกคนพี่ฟ้าต้องลงไลฟ์แล้ว เพราะว่าขึ้นรถมันก็ไม่เห็นอะไรแล้ว มันมืด
คุณพี่เมื่อกี้หนูยืนรอตรงนี้คุณพี่เลยไป
เนี่ยเห็นไหม มันก็สลอยไง